สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมืร์สทุกคนมื่อนี้กะค่อยได้มาหน้าเดิมมื่อนี้มาคุจิโรมาหากินข้าวเท้งอยู่หน้ามื่อนี้นะตอนนี้กะเพิ่จะเป็นตอนเท้งนะทุกคนตอนนี้กะสิบโมงนะเดินในบ้านนี้หฮากับสิผ้าทุกคนไปหาคุจิโรไปหาเบิ้งว่าจิลรองหาได้หลายสำเร็จมื่อนี้หาคุจิโรตำกินตำมะฮุ่งอยู่หน้าอยู่อันนี้ละทงไหายทงหน้าของหฮากะ บวกงามงามทุกคนเองวันนี้ค่อยกมากับหลานเนอะทุกคนมากําลาดสองคน <c oughs> ไปบันนี้ข้าไปหาเบิง้งเ้าคุชิโรอกันเลยบันนี้นะคุชิโรอของห้ากับคุ่มเลยทุกคนจะต้อง Vì nhau bây giờ không không ก็ได้เป็นเพือลานคุน้นาะทุกคนคุ้นลายเมือ ตอนนี้ค่อยกะได้ย่อยโคยนะทุกคนเพราะว่าหน้าของค่อยเนี่ยเคือโฮยแล้วก็ซีลงมาล้างจิรอใส่จิรออยู่ทางโฮพี่เลย <c oughs> หลังจากที่ค่อยใส่จีล้อล้างจีล้อพอเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ค่อยกะสีไปเอามะานาวไปเอาพักเพื่อมาตำมะฮุ่งต้อที่เฮาสีไปเอามะนาวก็แคมทางเลยทุกคนเพิ่นมีอยู่หน้าดออแต่เซตบเบาเพิ่นว่าเฮามาเอามะนาว นี่ฝนก็เริ่มจะตก,กนะทุกคนตกมาแล้วฝนกะอันนี้ก็หอดโซนที่เฮาสิเอามะนาวแล้วนะนี่ทุกคนมะนาวเขากะเอาไหนเพื่อน,นของเพื่อนก็ดกดกทุกคนสอนอลิ้มนมะนาวเนอะ บ้านนี้เฮาสิไปพักต่อทุกคนเอาพักไปกินกับตํมามะฮุ่งเมนโคที่เฮาสิใต้ไปเอาพักทุกคนโูก็ไปปิตยานแห้งไม้ก็คือดอละนี่ตกลงนี้โอ้เนาะพี่เฮาสิเอาเมื่อกินกับตํมามะฮุ่งกะเมนพักคะนีน,ะนิละทุกคน ฮะไิลหลังจากที่เฮาเก็บมะนาวเอาประค่าเรียบร้อยแล้วกะตอนนี้ก็เมื่อเทลงทุกคนตอนนี้พลก็กำลังมากเกพักเอานี่้ักคลด วานนี้ก็ค่อยซิมาตามมาหุ่ง้อนะทุกคนเข็มเข็มลงไปตรงนี้บตำตาลบานนี้นะทุกคน ผมก็เคยเป็นะลยโอ้ยมีคมเน้ะตามมานั่งกันยังไมเผมเสร็จเลยอ่ะบอ 好弟、嗯，没、嗯、了。为什么呢？哪个？嗯，你闻，你闻，闻 ก็เขาก็กินเลยไปเลยออันนี้กระแมนโคโจิโรอของห้าทุกคนนัองอีาดด่านไต

มาด้อทุกคนกินข้าวนึ่เดียวน,นี่ก็ห้าก็กินข้าวเป็นทีมห้อยเนาะทุกคนแล้วบัาน,นี้ก็ค่อยก็สะได้ปิดคลิปลงเท่านี้ละขอบใจทุกคนที่ติดตามับส้มและก็ฝากเป็นกำลังใจให้ค่อยทุกๆคลิปนี้ด้อทุกคน